ชมครับต่อเนื่องเลยนะฮะนี่เลยคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวเราเพิ่งกลับมาเลยนะฮะเขาบอกว่าประชาชนทยอยเดินทางร่วมเล่นสาดน้ำเนื่องในวันสงกรานต์ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนครับหรือว่าที่เรารู้จักในถนนสายต้นยางอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ครับ นี่เลยฮะคุณผู้ชมครับบรรยากาศวันที่สองของเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองของชาวล้านนาครับตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ครับที่ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหกศูนย์เชียงใหม่ลำพูนหรือที่รู้จักกันว่าเส้นต้นยางนะฮะก็มีประชาชนนะครับนำถังน้ำสระน้ำที่เป็นยางนะฮะมาใส่น้ำจนเต็มครับมาวางบริเวณหน้าบ้านเล่นสาดน้ำกับผู้ที่สัญจรไปมาอย่างต่อเนื่องครับ โดยบางส่วนนะฮะตั้งสูบน้ำจากลำคลองมาเล่นสาดน้ำกัน ซึ่งเริ่มมีประชาชนนะครับบรรทุกน้ำใส่หลังรถกระบะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อเล่นสาดน้ำในเขตตัวเมืองเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ โดยถนนสายดังกล่าวครับมีประชาชนนำรถกระบะบรรทุกน้ำมาร่วมเล่นสาดน้ำกับ พี่น้องสองชุมชนหรือว่าหลายๆชุมชนนะฮะสองข้างทางเป็นจำนวนมากเลยนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายและก็ช่วงเย็นซึ่งเมื่อวานนะฮะก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาครับถนนสายดังกล่าวมีการเล่นสาดน้ำกันไปจนถึงเวลาสามทุ่มเลยฮะ
ค่ะถึงแม้ว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยไปร่วมเล่นสาดน้ำกันที่บริเวณสายต้นยางเป็นจำนวนมาก
ครับ
อย่างที่เห็นค่ะทางด้านของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
ก็ยังเข้มงวดค่ะ ซึ่งตำรวจภูธรสารภีเอง ได้ร่วมกับด่านชุมชนค่ะ ตั้งจุดรณรงค์ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพื่อเป็นการดูแลประชาชนที่เดินทางมาร่วมเล่นสาดน้ำกันอีกด้วยค่ะ